เรียบร้อย เรียบร้อย อีกศพหนึ่ง สองศพไปดิ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง ที ดี Swagger ครับ ช่องที่ทำคลิป Squad แทบตาย แต่คนดันชอบดู Roblox มากกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Deadline นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อน ผมขอดูอะไรบางอย่างนะผม เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยเกมนี้ผมแนะนำทุกคนมาก เพราะมันเป็นเกม tactical นิดๆนะครับผม แต่ว่าระบบแต่งปืนของเกมนี้เนี่ย มันโคตรสมจริงเลยนะฮะ เดี๋ยว ดูซิว่ามันแต่งอะไรได้เยอะมาก เห็นปะ เป็นเกมที่ผมรักเกมหนึ่งเลยนะฮะ โอเคครับผม เริ่มจากแต่งปืนก่อนเลยนะฮะ โอเค ดูกันก่อนนะครับผมว่าเราจะเลือกสต็อกแบบไหน gas block แบบนี้คือ ผมไม่อธิบายนะ มัน มันยาวผมใช้ gas block ปกติ เอ่อ พวก stat อะไรพวกนี้ก็ หาหาอ่านดูก็ได้ครับ มันไม่ยากนะครับผม เกมนี้ต้องเน้นเก็บเสียงนะฮะ โอ้ย บอกเก็บเสียงยาวไปวะ ไม่ใช้ดีกว่า ใช้รังผึ้งแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นท่อนะ ท่อปืนกับระยะความหน้ายาวของปืน ผมจะเอาที่มันปานกลางอะ มีปะ ประมาณ สามร้อย นี่กำลังดีนะฮะ Gas Block Handguard มันไม่มี Handguard ที่ยาวพอดี มันเพิ่งปรับ shader ใหม่นะผม จากปืนที่มันทรงการ์ตูนการ์ตูนอย่าง Roblox เนี่ย ก็เป็นทรงแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยชินรูปร่างหน้าตาเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าเดิมเยอะ โอเค เอาแบบนี้แหละ แล้วก็พิทักินี่นี่คือรางข้างบนนะฮะ ตามความรู้นะฮะ แล้วก็รางพวกนี้เราจะติดเป็นพวกไฟฉาย พี อี คิว ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ต้องเลื่อนหานะ search ได้นะ แต่ขี้เกียจ มันมีเป็น Zenith Holosun พี เอ็น พี คิว สิบห้า รุ่นเก่า ผมขอดูซิ โอ้ นี่นะครับผม ติดแบบยอดนิยมเลย แบบนี้ แล้วก็มันจะมีพวก สวิตช์อยู่ สวิตช์ สวิตช์ สวิตช์อยู่ไหนวะ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับผม มันน่าจะไม่มีสวิตช์เหมือนเดิมนะฮะ อ่า นี่มันเป็นเรลเมาส์พิกทักกินี่นะ มันถ้าอยากติด grip มือเนี่ย มันจะเป็นราง key mod เนาะ เราต้องหา อ่า ของที่มันติดได้ Full hand stop เหรอ ไม่ใช่สิ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิ เดี๋ยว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  ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มทีหลัง เราขอแต่งรูปรูปลักษณ์ตัวปืนให้มันครบก่อนแล้วกัน โอเค up upper body นะผม อ่า body เหลี่ยม body เหลี่ยมแบบไหนดี อ่า แบบนี้กำลังชอบไม่มากไม่น้อย แล้วก็ scope นะครับ อู้ มีแบบนี้แล้วเหรอ อู้ จี บี อาร์ เอส แบบนี้ โอ้โห จบเลย แบบนี้ไม่ต้องใช้แล้วฮะ เราจะเอาแบบนี้ติดเป็นไฟฉายแทน meta ใหม่นะครับผม ตอนนี้กำลังนิยมกันมาก ในหมู่ผู้ใช้ผู้เล่น airsoft airsoft นะครับ คือ บี บี กันนั่นเองนะฮะ ไหนดูซิ ไม่มีไฟฉายงั้นเหรอ ถ้าไม่มีไฟฉาย ก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นครับ มันจะ ถ้าในชีวิตจริงคือมันเพิ่มความคล่องตัวนะครับผม มันจะแบบควบคุมปืนได้สบายสบายบือนะฮะ ตรงนี้ก็เอาไปติด อ่า พวก พี คิว นี่แหละฮะ แบบนี้ โอ้โห โอเค เมาส์ เมาส์เราจะติด อันนี้มันเป็นเลเซอร์ โอ้ เลเซอร์แดง โอเค Aimpoint อะ ไม่อยากติดพวก Aimpoint อะ มัน จริงๆมันติดพวก holo ได้นะ ไม่เป็นไร เราใช้โรมิโอแล้วกัน เป็น dot ใหม่ของ ซิก นะฮะ Upper นี่เราเปลี่ยนไปแล้ว Charging Handle ก็คือชักปืนนะครับผม ผมให้ความรู้เรื่องปืนไปเลยแล้วกัน ใช้แบบ นี่ เฟี้ยวเฟี้ยว มันไม่ต่างกันหรอก หน้าที่มันก็เหมือนกันนะฮะ Lower body โอเค มีแบบเดียว Maxwell คือ ball mag นะผม ก็เถอะทะไปไม่ใส่ดีกว่า Magazine นะฮะ สามสิบ นัดพอ มี P Max ไหม มี Polymer ไหม นี่คือ P Max นะครับผม อ่า แบบนี้ ดูดิ Trigger Guard ก็คือการ์ดนิ้วนะครับ ก็ใส่ให้มันอ้วนๆไปแล้วกัน ไกไกนี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับผม แต่ในชีวิตจริงก็คือมันทำให้กระตุกไกง่าย เสียงแมวรบกวนนิดหน่อยนะครับผม โทษที โอ้ พอแล้วลูก อ๋อ โอ้ มันเลื่อน buffer ได้ด้วยว่ะ เมื่อก่อนทำไม่ได้นะผม เลื่อนอย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้ แล้วเปลี่ยนท้าย ผมชอบท้ายแบบ แบบ ไม่ใช่ แบบนี้มัน ดี เอ็ม อาร์ นะฮะ ท้ายอ้วนๆแบบนี้ มันมีท้ายแบบไหนบ้างวะ ไวเปอร์ เอาแบบนี้แล้วกันนะ ท้ายเครนแบบ คลาสสิก บัฟเฟอร์ โค เอ ทู ทรอย ท้ายทรอย แล้วก็ ท้ายทรอยใส่สต็อกเป็น พี ดี ดับเบิลยู นะ เอาแบบนี้แล้วกัน อ๋อ นี่มันท้ายแบบ เอ็ม โฟร์ โคแล้วกัน โค อ่าฮะ แบบนี้ กริปมือ กริปของในชีวิตจริงมันก็มีสองตัวนะครับ กริปหน้า กริปหลัง กริปหลังก็ ช่วยได้นะฮะ ก็เดิน จะเดินเบาไหม หรือว่าแบบนี้ แบบปกติ อืม แบบนี้ดีกว่า เบาๆ แมวร้องนะครับผม ผม ไม่รู้จะจัดการกับมันไงครับ ปล่อยมันนะฮะ โทษที เรียวกาดมันใส่พิทาคินี่เพิ่มไม่ได้อะ ผมอยากใส่กริปมือเพิ่มนะฮะ ผมขอหา ตัวแต่งมันก่อน โอเค มันไม่ได้นะ งั้นเราต้องเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็น โอ้ เอ็ม เค นี่ไง มันจะได้ แต่ว่า ผมอยากได้ที่มันเล็กๆอะ ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร แอล เอ แอล โอ วี เอ อ่ะ เออ แอล โอ วี เอ อีกแล้ว โอเคครับผม แสดงว่าของแต่งมีแค่แบบพวก M-Lock อยู่นะ หน้ายาวต้องใช้กริปแบบนี้ มีเล็กกว่านี้ไหม เออ เพทาคินี่ตัวนี้ก็ใส่ได้หลายอย่าง แต่ผมจะใส่เป็นไฟฉาย ไฟฉายเขาก็ยังไม่เพิ่มมานะครับ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็เป็น พี อี คิว ไม่ได้ พิทาคินี่ โบเคนใหญ่ไป โอเค แบบนี้แล้วกัน แบ็กออกมา โอ้ หล่อเท่เลยนะครับ เห็นไหม เอ่อ ผมจะปิดแชทตรงนี้ไงวะ อ่า ปิดละ เป็นไง หล่อเท่ไปเลย นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น security นะ เป็นพวกทหาร แล้วก็ถ้าเป็น ทีมธรรมดา ช่างมัน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่ง เซฟไว้ก่อน โอ้โห โอเค มาที่ปืนสั้นนะครับผม ก็สไลด์เราก็ใส่ สไลด์รังผึ้ง โอเค ปืนสั้นยังไม่ค่อยเยอะเนาะ อาร์ เอ็ม อาร์ โอ้ ติด อาร์ เอ็ม อาร์ ได้ สไลด์ธรรมดา เรียไซส์ เป็น ดอท ยกสูง ยกสูง ไม่มี โอเค ก็เป็นอย่างนี้ Add-on ก็คือปรับโหมดครับ ปรับโหมดที่ก้น Picatinny ใส่ Picatinny ไป แล้วก็มีไฟฉายพกไหมเอ่ย มีว่ะ โอเค เฟี้ยว Glock เป็น standard ใส่ grip ท้าย Glock ไม่ต้องใส่นะฮะ เรา low profile ใช้กระสุนแบบ Green Taser เจ พี ใช้ เอฟ เอ็ม เจ แล้วกัน โอเค แค่นี้ก็หล่อแล้ว แค่นี้ก็หล่อแล้ว save เลย โอเคครับผมก็ อันนี้เป็น loadout หนึ่งของเรา แล้วก็ Switch Team อันนี้คือ loadout สอง อันนี้เป็นปืนที่ผมเคยแต่งไว้แล้ว เป็นปืน เอ เค ลองดูซิว่าเขาเพิ่มอะไรมาใหม่ๆบ้าง ก็เหมือนเดิมนะฮะ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็น มันไม่ใช่ปืนที่ผมเคยแต่งนี่หว่า มันเป็นปืน อันนี้ อ๋อ เอ เค ผมแต่งไว้ แต่งไว้อยู่แล้ว แต่ผมลองดูว่ามันจะแต่งได้มากกว่านี้ไหม โอเค ไม่แต่งแล้วนะครับผม แบบนี้ถือว่าโอเคสำหรับผมแล้วในปืน เอ เค นะ โอเค มันใส่ซูมหลังได้ด้วยนะ แต่ว่ามันต้องใส่รางแบบละเอียดมากนะฮะ โอเค ปรับเป็นทีมนี้ดีกว่า แล้วก็กด exit มา กด deploy แล้วก็ deploy แต่กลางคืนนะครับผม โอ้โห ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้ เห็นอะไรบ้างไหม โห มันยิงกันเล่นนี่หว่า มัน มันมา test ปืนกัน มันรุ่น test ปืน ปล่อยพวกเองยิงกันไป เราจะไปหาคนดัก ผมมาที่ point A นะ แต่ยังไม่เห็นศัตรู ศัตรูน่าจะวิ่งมาอีกทาง ผมซ่อนตัวก่อน Zeroing ที่ อ๋อ มัน zeroing ปืนได้ ผมปิดเลเซอร์ก่อน เดี๋ยวมันเห็น Zeroing ปืนได้ในระยะ โอ้โห ถือว่าเกมทำได้ดี เปลี่ยนไปเยอะเลย อ่า ยึด A แล้วไป B ต่อดี ลองปิด night vision ดู มืดตึ๊บ เสียงมากเลยมาตรงเนี้ย แล้วก็มันเป็นไฟด้วย ปิด night vision ดิ มองง่ายกว่าเยอะเลยฮะ ยังไม่เจอศัตรูนะ เกมนี้ส่วนมากต่างชาติเล่นนะครับผม ยิงอะไรกัน ยิงอะไรกันเธอ ผมจะแฟรงค์มาข้างหลัง ขออย่างเดียว พี่อย่ารู้ว่าผมมา ดูมันยิงดิ ดูมันยิงดิ เรียบร้อยหนึ่งศพ ไม่ใช่ เป็นแบรดลีย์ โห แต่ปืน ปืนฝั่งโจรเสียงดังมาก ปิดเลเซอร์ ปิดเลเซอร์ก่อน เดี๋ยวมันรู้ ฮะ มีคนวิ่งไปตรงนู้นนะ หืม หูจะแตก หูจะแตก เสียงดัง เสียงดังมาก พี่ไม่ใส่เอียร์มอฟกันเหรอครับ เรียบร้อยหนึ่งศพ reload เรียบร้อย เรียบร้อย อีกศพหนึ่ง reload ก่อน เกมนี้มันไม่ได้ปะทะกันบ่อยนะฮะ มันต้อง ใจเย็นนิดนึง ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆขยับ ค่อยๆเล็งยิง สองศพไปดิ มันฮิวตัวเองได้ปะ ไม่ได้อะ โห ผมบีดดิ้งอ่ะ อุ๊ฟ มันไปทางอื่นได้ปะ ไม่ได้ ผมจะดันไปซีนะ โอ้ เพื่อน tactical ดีนี่ จัดไปอีกศพหนึ่ง มีคนตรงมุมนั้นนะ ผม reload ก่อน ไม่อยากโผล่ไปอะรอรอมันรอมันออกมา เฮ้ย เพื่อนโดนเหรอ คอระเบิดไปแล้ว ตายหนึ่ง มีคนหนึ่ง โอ้โห มันดักว่ะ แต่โมเดลตัวละครมันเคลื่อนช้ามากเลย ก็สมควรแหละที่ว่ามันเป็นเกมดัก แล้ว recoil ปืนมันสูงมากเลย แต่มันจริง ไอ้นี่โดนแล้ว โดนมาแล้ว อ้าว เขาไม่ดันวะ Guys, go Charlie. คอระเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวโดนเพื่อนอีกหรอก โอเค มีคนนะ ด่านมืดมันไม่มืดเท่าไหร่นะครับ มันใส่ไนท์ไปก็เท่านั้นอะโดนเต็มเต็มหัว มีอีก โอ้โห มันรัวใส่ มันรัวแบบไม่ยับบรรยับบรรยัง ทีละนัดแม่งไม่ได้จริงๆ ไม่เห็นผลเลย tactical กับเกมนี้มากผมว่าอาจจะไม่เห็นผลวะ ต้องแบบวิ่งลุยวิ่งลุยอะ แต่ ticket เราเหลือน้อยนะ เราไม่ค่อยยึดจุดกัน โอ้โห มาทำปืนยังไงให้มันไม่มีแรงดีดมานะ เอ่อ มันไม่มีปุ่มปรับปืนจริงเหรอ ช่างมันเถอะ โอ้มาอุ้ย เฮ้ย รู้ มันรู้ได้ไง มัน มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนั้นวะ แย่จริง ดันไปแล้ว โอเค เพื่อนดันไปนะ เราก็ดันเลย โอ้โอ้ปิงปิงปิง โอเค เข้าใจละ เกมมันปิงนี่เอง อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ได้ไงก่อน ผมว่าปิง อาจจะปิงอาจจะมีส่วน มีส่วน เหลือสิบเจ็ด ฝั่งนู้นเหลือแปดสิบแปด โอ้ เราแพ้นะครับ มันสุ่มเราเข้ามากลางเกม หรือว่ามันเป็นเพราะ Night Vision วะ ลองใช้ Night Vision ดูนะ แล้วก็กด T T T อ๋อ ไม่เห็นเลเซอร์แล้ว หรือว่ามันบั๊กเลเซอร์แล้วเห็นเลเซอร์แล้ววะ ช่างมัน โอ้โห ผมว่าไม่ใช่นะฮะ เสียงปืนรัวขนาดนี้ ไม่มีปืนไหนกระสุนเยอะขนาดนี้ ผมว่าน่าจะมีแฮกในเกม แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก คนส่วนมากเขาไม่ค่อยแคร์นะ เพราะว่าเรียกว่าไง เกมนี้มันแบบว่าแต่งปืนได้เยอะอยู่แล้วอ่ะ คือเขามาแต่งปืนแล้วมายิงเล่นกันเฉยๆ ไม่ได้จะเอาชนะอะไรขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไรครับ ทำให้ดีที่สุด ถึงมันจะรู้ก็ปล่อยมัน เราจะยิง ดูมัน ผมเนตข้ามหัวไปเลยนะ ไม่ถึง เราจะค่อยๆเหยียบเข้าไปนะฮะ ตายหนึ่ง tactical หน่อยหนุ่ม โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่แม่งรู้ <laughs> ไอ้นี่รู้ดี อ่ะ เราได้ ticket คืนมาจากไหน <coughs> ต่อเลยครับ มันน่าจะเริ่มแมตช์ใหม่ให้เลย เออ แปลก ticket what ticket ศัตรูมี ร้อยยี่สิบ แต่เรามีแค่ สามสิบ ใจร้ายมาก ให้น้อยเหลือเกิน มาจากเพราะว่าเราแต่งปืนได้เยอะกว่า แต่ว่ามันไม่ใช่เลยนะฮะ เกมเนี้ย <laughs> ไม่เกี่ยว อืม มันขว้างระเบิดมา โอเคครับผม เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ <laughs> มันเป็นเกมแต่งปืนสนุกๆนะครับผม แล้วก็มายิงกันนะฮะ แต่งปืนตาม ตามใจเราอะ แต่ว่าก็ระวังเรื่องแต่งปืนแล้วของแต่งไม่แมทกับปืนนะครับผม ส่วนวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้ สองคิวอะ สามคิว โอเค จบคลิปจริงๆแล้ว